สับขนาดนั้นดิ นั่ง ได้เป็นจังหวะ
เอาละครับดูนะครับคันโอ้โห นี่ Sea Hunter Sea Hunter นะครับโดนแล้วครับ Sea Hunter
จะโดนคนเดียวมันไปไม่ได้
Sea Hunter นะครับอันนี้เป็นคันจาก ATTACKER นะครับ Rigger เห็นไหมครับ action กดแบบนี้เลย สวัสดีครับคุณกิตวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดยบริษัท Rigger วันนี้เอาคัน jig นะครับเป็นคัน jigging เป็นแบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ATTACKER นะครับรุ่นนี้ก็จะชื่อรุ่นว่า Sea Hunter นะครับเห็นไหมครับรูปทรงสวยงามครับสีสันก็จะเป็นสีดำตัดกับสีฟ้าสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เป็นด้ามแบบพุดเดิ้ลแบบนี้ยาวๆแบบนี้นะฮะก็คันรุ่นนี้เป็นคัน2ท่อนนะครับต่อโคน นะครับของท่อนต่อโคนความยาว6ฟุต6มีทั้ง bait แล้วก็ spin แล้วก็จะมีแบบขนาดละ2 weight ให้เลือกใช้ผมขึ้นขนาดไซส์ของ weight ให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจุดเด่นของคันรุ่นนี้นะฮะก็ดีไซน์สวยงามแล้วก็ reel seat เนี่ยเป็นฟูจิด้วย นะฮะวันนี้เอามา jigging กันที่กลางทะเลนะครับวันนี้อาศัยเรือของนั่นเอกบางพีมานะฮะมา jigging แล้วก็มา เขาเรียกว่าจะเรียกว่ารีวิวด้วยแล้วก็ใช้งานจริงให้ดูกันด้วยเลยนะครับกลางทะเลนะครับเพื่อนๆจะได้เห็น action ของคันรุ่นนี้กันนะครับก็เนี่ยดูนะครับผมใช้เหยื่อ60 กรัม การดีดเหยื่อของคันรุ่นนี้เป็นอย่างไรก็ดูเอานะครับดูนะครับนี่นะครับนี่อันนี้ผมลอง jerk ด้วยการใช้แขน jerk ดูนะฮะ ก็นุ่มเรียกว่านุ่มนวลน่าใช้นะครับแล้วถ้าโดนปลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู power lift กันนะครับครับเฮ้ย
ได้เป็นจังหวะด้วย
เอาละครับดูนะครับคันโอ้โหนี่ Sea Hunter Sea Hunter นะครับโดนแล้วครับ Sea Hunter Sea Hunter นะครับอันนี้เป็นคันจาก ATTACKER นะครับ Rigger เห็นไหมครับ action กดแบบนี้เลย ว้าว
ชอบท่าจับฝรั่งมีย่อให้ด้วยย่อ
มันต้องใส่โช้คมันต้องนิ่มๆมันต้องแบบว่า soft สายมันต้องแบบ
ปวดไม่ได้นะ
นะฮะ กด นี่นะฮะดู action คันดูนะครับ power lift ใช้ power lift ของคันนะครับเวลาอัดปลานี่ อย่ายกคันสูงนะครับเวลาคัน jig นี่อย่าไปงัดขึ้นแบบตั้งๆไม่ดี นะฮะ
บอกผมหรือว่าบอกเพื่อนๆ
บอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเรางัดคันเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมครับเห็นเรื่องลางๆแล้วลางๆแล้ว กุเรามาแล้ว เดี๋ยวขอสวิงหน่อยครับ
ครับทุกคนโดนคู่ข้างหลังขึ้นก่อน
หวังว่าสวิงคงจะไม่กิ้ง เดี๋ยวนะฮะ
ฟินจริงๆครับเพื่อน
เห็นตัวไหมครับเห็นตัวไหม วับ
ๆนะต้องเล่นเบาๆ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ดูนะครับATTACKER นะครับ Sea Hunter กับปลากุเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับ มาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นคัน Sea Hunter นะครับ ATTACKER Sea Hunter นะครับก็จากบริษัท Licker นะครับเป็นคัน light jigging 2 ท่อน ต่อโคนนะฮะวันนี้กับผลงานปลากุเราสวยงามมากนะครับนี่นะครับกุเรา สวยงามจริงๆครับ
ไปสองตัวใหญ่ๆจริงๆถ้านอนไม่หลับบอกเลย เพื่อนเสียตายเลย เอาอยู่นะอ่อนอ่อนนะอ่อนนะสายบอกอ่อนประคองประคอง เราจะประคองเขา เนี่ยกูอ่อนกับมึงนะเนี่ยมึงไม่อ่อนกับกูเลยนะเพื่อน เย็น เย็น เดี๋ยวทุกคนครับสายบอกนิ่มๆนะโอเคนิ่มๆนะลูก นิ่มๆนะลูกนิ่มๆนิ่มๆ โอ้สีที่มัน
เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับโอ้โห โดนแล้ว โอ้โห Sea Hunter วันนี้ โดนอีกแล้วนะครับ2 ตัว ตัวที่2โอ้ยกดหนักๆกดหนักๆนั่นเอง นั่นเอง โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม
ตัวใหญ่ ตักขึ้น
โอ้โห
คันแข็งๆเนี่ย
นี่ครับ Sea Hunter นะครับ วันนี้มาอัดกุเลา น่าจะกุเลาอ่ะนั่นเอง
ไม่ใช่
ภูเขาอ่ะลาวกุเลา โอ้ยนี่
เราจะไปชมภาพใต้น้ำกันนะครับ
บอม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 เลยบอมเลยก็บอกว่าจะมาตกปลาทูนี่ทำไมเนี่ยฮะ ทำไมต้องมาโดนกุเลาด้วยฮะ
เมื่อกี้ผมก็สับสักคันใส่กระเด็นเลย
สายกระเด็นเลยใช่ไหมเมื่อกี้จริงๆแล้วมันพันใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้นี่แบบไม่รู้จะพูดว่าไงอะนั่นเอง คือ
เจอเรือ
นั่นเองโทษทีนะวันนี้คือเรือรูก็จริงแต่วันนี้มันจะเอียงๆหน่อยนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เรือนั่นเองเอียง
เรือตรงนี้ถ้าเรือตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบเรือเอียงอย่าไปซื้อ
ฮะ นี่ฮะ
เอียงได้ไงอัดขนาดนี้
นี่ฮะขึ้นมาแล้วครับ
อัดแรงไม่ได้นะทุกคนนะก่อนหน้านี้คือ มันหลุดมันก็ติดริมง้างเลยคือด้วยที่แบบไอ้มันใหญ่ โอ้โหตัวนี้นะทุกคนดูดิ
ใหญ่ครับตอนนี้นะครับโดนคัน Sea Hunter เข้าไป Sea Hunter นี่เป็นคัน2ท่อนนะครับจัด ATTACKER อุ้ยคันนี้ตัวนี้อุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ผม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  ผม
แค่นี้มันต้องเล็กกว่าสวิงผมนะครับ
ผมผมผมมาปิดกล้องเดี๋ยวมา ดูกันใหม่นะครับอุ้ย อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ action ของคันรุ่นนี้นะครับเห็น action การดีดเหยื่อนะครับแล้วก็ power lift ของการตอนที่เราอัดปลาเนี่ยวันนี้โดนปลากุเลา นะครับก็เรียกได้ว่า สวยงามเลยทีเดียวคันนี้ลืมบอกไปนะครับเป็น weight PE 1.0 ถึง 2.2 นะครับ max รัวไว้ที่ max เหยื่อไว้ที่ 40 ถึง 100 กรัมนะครับก็เป็นคันที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะดูแบบเบาเลยน่าใช้งานมากนะครับแล้วคันรุ่นนี้ที่พิเศษก็คือเขาบอกว่า design in Japan เลยนะครับนี่นะครับดีไซน์จากญี่ปุ่นเลยทีเดียวก็น้ำหนักเบาแล้วก็แถมราคาก็เบาด้วยผมขึ้นราคาให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ถูกมากๆนะครับแค่พันกลางๆเท่านั้นเองใครที่สนใจนะครับอยากได้คัน jigging ต่อโคน2ท่อนแบบนี้นะครับราคาเบาๆไว้ใช้งานนะครับก็ATTACKER Sea Hunter นี่ก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เลยกันนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนั่นเองนะครับพามาแล้วก็ขอ ขอบคุณ บริษัทลิเกอร์นะครับเอาคันรุ่นนี้มาให้ทดลองใช้งานมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันจริงๆเลยนะครับและครั้งหน้าผู้กิจจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวกันที่ไหนอย่างไรนะครับติดตามชมนะฮะไปดูคอนเทนต์ได้กันในทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ